นี่มัน กรงเล็บอะไรอ่ะโอ้โหมาแล้วโอ้โหสไปเดอร์แมนสู้ไม่ได้หรอกมาก่อนมันมือใหญ่จับมือแล้วเห็นไหมจับมือกับพี่เขาจับไม่ถึงนะพี่เขาลงไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาล้มเอ้ย ไป <laughs> บายบายพี่ก่อน
ณชามาแล้วค่ะ
เฮ้ยหรือเปล่าเอ้าแล้วทำไมหน้าเขาหายไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน พอเริ่มงงแล้ว ดูดิเขาไม่มีหน้าทุกคน ทำไมไม่มีหน้าล่ะ ตัวสูงสูง Siren Head หรือเปล่าเนี่ย ใช่ Siren Head ไหม
ไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่าไปหาเขาดีกว่าไปไปเล่นกับเขาไปดูดิ ไม่สูงขนาดนี้เนี่ย หน้าก็ไม่มีด้วย เฮ้ย เอ้ยหน้าก็ไม่มีตัวสูงสูงเลย ตัวอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหปิติลากกระชามาครับแต่ชาก็กลัวครับโอ้โหตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร Siren Head หรือเปล่า หืม ไม่ใช่เหรอมันสูงจังอ่ะ อ่าพี่เขามาจับมือแล้วเห็นไหมจับมือกับพี่เขาจับไม่ถึงนะพี่เขาลงไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาล้มเอ้ย <laughs> ไป bye bye พี่ก่อน bye bye พี่ไปเราไปแล้ว bye bye อ่าน่ากลัวไหมน่ากลัวไหม สรุปสรุปตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร
เป็ด
ไม่ใช่ เขาเป็นตุ๊กตาปกตินี่แหละแต่เขาตัวสูงเฉยๆนะโอเคไหม อ่าไปแล้วไปกันดีกว่า
เขามีคนแอบอยู่ข้างใน
<laughs> เอ้ย นี่มัน กรงเล็บอะไรอ่ะ ปิติอะไรอ่ะ ตัวอะไร มืออะไรครับมืออะไร มือปีศาจเหรอเราไปกันดีกว่าไปเถอะโอ้โหมาแล้วโอ้โหสไปเดอร์แมนสู้ไม่ได้หรอกมาก่อนมันมือใหญ่ แล้ววิ่งมาก่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนต้นไม้ขยับได้ของจริงหรือเปล่า นู่นต้นไม้ขยับได้เปล่า อืม ต้นไม้ขยับได้ทุกคน ของจริงเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อลองแหย่ดูนะ เฮ้ยใช่ป่ะ นาชาไปนู่นแล้วครับห้าร้อยเมตรไกลๆทำไมขยับได้อะ ฮะ
มันเป็น มันเป็นปีศาจ
เหรอ นี่นะชาเอาตุ๊กแกไปหลอกมันเลยเอาตุ๊กแกไปหลอก ป้า <laughs> ปิติเอาตุ๊กแกไปแล้วไปเก็บมาแล้ว เอ้ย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 เอาตุ๊กแกไปหลอกมัน เออ เอาตุ๊กแกไปหลอกใกล้ๆเลยเอาไปหลอกใกล้ๆ โอ้โหน่าจะห่วงตุ๊กแก ใช่ไหม ของจริงเปล่า
ลองไปดูซิ เคลื่อนไหวได้ไหม
ฮะ
เอาคนนึงเอาตุ๊กแกคนนึง
อะไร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  ของจริงของปลอมของจริงของปลอม อะไรอะไร เฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้ของจริงขยับได้ เฮ้ย คนจริงคนปลอมเนี่ย เอ้ยน่ารัก ไอ้เดี๋ยวเขากลัวตัวนี้เอาตัวนี้เก็บก่อนเดี๋ยวพี่เขากลัวตัวนั้นเออ เออสวยดีสวยดี อ๋อเขาแจกแอลกอฮอล์นะชา พี่นางฟ้าแจกแอลกอฮอล์นะครับ เออน่ารักมีแอลกอฮอล์ด้วยแม่ไปเอาแอลกอฮอล์สิ โอ้ไปเอาแอลกอฮอล์แล้วนั่นไงเขาแจกแอลกอฮอล์จริงๆเห็นเปล่า อ่า ไปนะชาไปเอามั่งไปเอามั่งพี่นางฟ้า พอแล้วลูกไม่ถึงพี่ได้แค่นั้นแหละโอเค อ่ามาพี่นางฟ้าประทานพรเดี๋ยวพ่อให้ลูกขอบคุณค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เขากลัวตัวนี้เอาตัวนี้เก็บก่อน <laughs> เอาตัวนี้เก็บก่อน
น้องปิติชอบไหมครับ
นั่นไงปิติชอบอยู่แล้วผู้หญิงจะกอดอย่างเดียวเลย <laughs> เขาอยากให้เราสะอาดไงลูกเพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะ พี่นางฟ้าเขาปกป้องใช่ไหมครับ ณชาไปแหล่งตุ๊กตาแล้วครับ โอ้โห อะไรอะไรโอ้ย ไม่เป็ดมันว่ายน้ำเยอะขนาดนี้ดูทุกคน โอ้ โหมีกี่ตัวเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่า นะ โอ้โห นี่เป็นลัคกี้ดอในการจับได้ตุ๊กตามีฉลาม มีจระเข้มีฉลามนะครับ เด็กๆอยากได้ตุ๊กตานะครับ ไปมาพ่อพาเดินในนี้แล้ว โอ้โหเยอะมากนะครับ
เล่นกันได้ครับปลาจานได้ครับบ้านนี้ปลาจานแต่สองออเดอร์ครับเล่นกันได้นะครับ เล่นกันได้ปลาจานได้ครับบ้านนี้เป็นห้าสิบบาทครับสามเกมร้อยเลยสนใจเล่นกันได้ครับสนใจเล่นกัน
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นตลาดเกมนะครับให้เล่นเด็กๆเล่นเกมแล้วได้ตุ๊กตานะครับนี่ตัวใหญ่มากเพนกวินอ่าโอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย มังกรนะครับมังกร เอออะไรอ่ะ จับตุ๊กตามังกรเหรอฮะ ว้าว จับหรือเปล่า จับหรือเปล่า เขาบอกว่าเอาไม้เนี่ยถ้าได้สีแดงอ่ะก็จะได้อันใหญ่เลยเห็นไหม
ต้องป้าสแปซ
เออ ถ้าสีเหลืองก็ได้รางวัลเล็กเห็นไหม
ถ้าแบบนี้ไม่ได้
อ่า เอาไหมเอาเปล่า เล่นเป็นที่ไหนอะเราอ่ะ อ่า มามามาพ่อเล่นเองแม่ถ่ายให้พ่อเลย
อ่าพ่อจะเล่นนะคะ เดี๋ยวแม่มาถ่ายคลิปก่อน ขอขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะเอาละค่ะ
เอานะฮะ พ่อจะเอาสีไหนอุ้ย เอาสีไหน
เอาละพ่อจะได้ไหม
โอ้ อ๋อรู้ มันเล่นดูดหมดเลย
อ๋อถ้าดูดหลายๆอันไม่ได้ ได้แล้วพ่อได้แล้ว
เย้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  ว่าไงนะดิ
พ่อเก่งพ่อเก่ง
อ่าแล้วครับเดี๋ยวจะให้แม่หลิว ตกปลาบ้างฮะตกมังกรดูดิเมื่อกี้พ่อจับได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ โซ่โซ่ ว้ายเพียบเลย เย้ น้าชาเอาตัวไหนเอาตัวไหน เอาตัวไหน โอ้มีหลายตัวเลย โอ้โห เอาตัวไหนตัวไหน มีจระเข้ด้วย จระเข้ได้หรือเปล่า เออ พ่อเก่งนะ เย้ นะให้นาชาเลือกนาชาจะเลือกตัวไหนนะครับ เอาหมีสีชมพู นาชาจะเอาหมีสีชมพูนะครับ อ่า เย้ เย้ก่อนเย้ เออโอเค เย เย้ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่บังหน้าณชามิดเลยเย้ <laughs> โอเค ไป โอ้โห มีหุ่นยนต์ด้วยนะ จี เอ็กซ์ ศูนย์สอง นะ โอ้ดูดิ หุ่นยนต์ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ยเมื่อกี้พ่อเล่นอันนี้ได้ของรางวัลไปแล้ว ไป ดูของเล่นเยอะแยะหมดเลย อ๋อนี่มีฉลามด้วยฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยไดโนเสาร์ แบ็คคิโอ แบ็คคิโอโซลัสนะครับ อันนี้ห้องน้ำอะไรนะชา เขาบอกว่าห้องน้ำ ซี ทู นะ เออเดี๋ยวเราไปดูซิมันเป็นยังไงเฮ้ยมันเป็นกระจกเลย เดี๋ยวลองดูซิ ห้องน้ำ ซี ทู นะครับมันจะเป็นยังไง มันก็คือห้องน้ำปกติเอ้ย โอ้โหไม่กล้าฉี่เลยอย่างเงี้ย ฉี่ไปเขาก็เห็นเราหมดเลย เฮ้ยเป็นไงนะชา เฮ้ย โอ้ฉี่ไม่ได้ดูดิโถฉี่ ฉี่แบบนี้ปุ๊บ ฉี่แล้วก็จะเห็นทุกคน เออ ทำไมอายเขาตายเลยฉี่อย่างเงี้ย ฮะ อายไหมเฮ้ยติติห้องน้ำทำไมมันเห็นแล้วจะฉี่ยังไงอายคนไหมอายไหม ไม่กล้าฉี่แล้วเนี่ยคนมองกันเต็มเลยไปดีกว่าปะ ไป
ดีเลยห้องน้ำแบบนี้
เออไม่ดีเลยใช่ไหม <laughs> คนก็เห็นเราหมดใช่ไหม เออ เฮ้ยถามบอกแม่ที่ไปบอกแม่
มาแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ไม่เห็นหมดเลยใครจะกล้าฉี่ใช่ไหม เออ ฉี่ได้ยังไงใช่ไหม
ห้องน้ำซีทูรู้จักห้องน้ำซีทูยัง คนข้างใน
นั่นคือห้องน้ำ ซี ทู นะครับ
เข้าไปไม่เห็นไงมันจะ
คนที่อยู่ข้างในจะเห็นคนข้างนอกแต่คนข้างนอกไม่เห็นคนข้างในนะครับเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ล่องแก่งนะครับ